อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการสร้างฟอร์มนะครับผมโดยโปรแกรม MicrosoftAccess นะครับผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ในตอนนี้ผมมีตารางอยู่แล้วสองตารางนะครับผม โอเคกดไปที่สร้างครับ อ่า คุณจะสร้างแบบฟอร์มธรรมดาหรือออกแบบแบบฟอร์มก็ได้แต่ ครั้งนี้ผมจะใช้ wizard ในการสร้างก็คือ ตัวช่วยสร้างฟอร์มครับคลิกครับ ผมจะเอาทั้งสองตารางเลยครับทั้งตารางสินค้าแล้วก็ ตารางลูกค้านะผมผมเอาทั้งสองครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับคลิกถัดไปครับ เลือกแบบจะเป็นตารางหรือแผนข้อมูลหรือแนวนอนหรือแบบคอลัมน์ครับผมเอาเป็นแบบตารางแล้วกันครับ ถัดไปครับตรงนี้ก็ตั้งชื่อฟอร์มตัวเองครับผมเป็นลูกค้าหนึ่งแล้วกันครับกดเสร็จสิ้นครับ อ่ะ ฟอร์มเราก็จะได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้ครับผม กดเซฟครับ โอเค เซฟเรียบร้อยเราก็จะได้แบบฟอร์มออกมาคือลูกค้าหนึ่งตรงนี้ ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ